เฮ้ย ใครเนี่ยเฮ้ย นั่นใครอะหล่อจังเลยอะโอ้โห ไม่อยากเชื่อ นั่น Hd Pixel Gamer มาเนี่ยหล่อจุงเลย <laughs> ชมตัวเองอย่างไม่อายปากนะครับมีแค่ผมคนเดียวเท่านั้นนะครับเสมอไหร่นะครับโอเคมาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับเราจะเลิกเล่นมุกไร้สาระสักสามวินะครับและ เปิดรายการจริงๆจังสักวิหนึ่งนะครับโอเค ตอนนี้ครับเราอยู่ใน Minigame Sky Wars ของเซิร์ฟ Hive เอ็น ซี นะครับ Hive แปลว่ารังผึ้งนะครับรวงผึ้งก็ได้ไอ้ที่มันเป็นรังผึ้งที่มันอย่างเงี้ยครับยังไงดีอย่างนี้ คนก็งงอย่างนี้ยังไงอะพี่ I งง I don't understand อะไรอย่างงี้ <laughs> ก็ ก็ก็ก็เล่นๆไปเถอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็รู้เองแหละนะเล่นๆไปเถอะ <laughs> โอเคครับโดยตอนนี้เราจะมีเวลาให้หาแลนก่อนเนี่ยก็ขุดๆไปนะ เออมาวันนี้ อยู่ โอ้ขอ ที เอ็น ที นะ โอเคครับ ต่อเลยจ้ะ คุณแรกครับคุณแรก ได้เพชรมาอีกเม็ดหนึ่งแล้ว ดาบเพชรเราก็มีแล้วโอ้โหสบายเกมมิ่งครับท่าน โอ้ไม่เกตเกือบตกเกือบตก โอเค ได้หมวกมาจ้ะ emerald จะได้อะไรจ้ะเออนั่นแหละได้แต่ของ enchant ครับท่านผู้ชมอย่างนี้ก็ได้นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดูดีได้ โอ้ได้ขวานมาด้วยครับ ถามว่าเราควรเลือกอะไรล่ะครับ <laughs> ถามได้ครับดาบครับอินดี้สุดแล้วนะครับโอเค ต่อไปปัญหาตอนนี้ของเราคือบล็อกนะครับ บล็อกน้อยค่อยใจนะครับ โอเคงั้นเราตัดไม้ก่อน เอาเฮ้ยคอยโดดไม่ได้อาฮะคีย์บอร์ดค้าง โอ้ my god สวัสดี สวัสดีพวก อ้าวนายไม่งี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหตกใจคิดว่าด้านล่างมันเป็นหลุม <laughs> เป็นหลุมทีนี่ร้องจากลั่นบ้านเลยนะ แบบเศร้าแบบน้ำตาไหลเลย <laughs> แต่นี้จริงๆเหมือนมันจะ drop แต่พวก อี เอ็กซ์ พี กับตัวเอาไว้ปั๊มนะอันนี้รู้สึกว่าถ้าวางปุ๊บมันจะบึ้มทันทีเลยนะ งั้นเราจะไม่วางให้ตัวเองตายนะโอเค ฝั่งนู้นมีคนป่ะเนาะ มีหรือเปล่าไม่รู้ครับลองดูเลยดีกว่า พวกแกอย่าตายนะ <laughs> เฮ้ยเราควรบอกตัวเองเพราะเรากำลังจะไปบุกนี่หว่าบอกตัวเองไว้บอกตัวเองไว้ <sighs> ยุบหนอพองหนอไม่ใช่ <laughs> ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็นิ่งไปสมาธินะครับโดดไปปุ๊บ เปิดกล่อง รองเท้า poison poison เอา poison มาแทนดาบครับโอเคมีใครอยู่ด้านในไหมมอบตัวซะดีๆอ้าว กดคลิกขวาปุ๊บอยู่ดี drop มาโอ้หมวกโอ้ my gosh thank you พวกอย่างน้อยแกก็ไม่เอาไปหมด มาครับเราลองเสี่ยงดวงกันสักอันหนึ่งไหมอ่ะลองอันหนึ่ง ชื่อโอ้ยเจ็บปวดรวดร้าวเห็นตัวพี่ เป็นแค่ redstone หรือไงมาเอาหัวใจขึ้นมาเออ เหมือนได้ยินเสียง creeper เนาะ โอ้ไม่ไม่ใช่แค่ได้ยินแล้วครับชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ได้ยินกับหูเลยเนี่ย มีมีมีไม่มีอะไรให้ยิงอ่ะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยพวกเรามีของให้ยิงนี่หว่า ฝากด้วยพวก เชื่อมั่นในเจ้า ไม่ก็พวกเรามันไม่ธรรมดา ระดับ professional เรียนมากี่ปีเนี่ยนาย เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่ต้องสนใจนะว่าทำไมสแปมคิงนะเพราะว่ามันเป็น หนึ่งจุดแปด ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า ครับ damage เท่าเดิม ไม่เก็ตของดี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  ดีดีดี ตอนนี้ต้องหารองเท้าสินะ อ่านี่นี่รองเท้ารองเท้าทองถูไถไปก่อนถูไถไปด้วยรองเท้าทอง โอเค เมื่อกี้เราต้องไปสานฝันของเขาให้เสร็จนะครับ โหเพียบเลยนี่นา พวกเรา running ไปแล้วอู้แต่บล็อกผมไม่มีแฮะ เดี๋ยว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  diamond diamond เฮ้ยกางเกง กางเกง พวกต่อไปแล้วครับพวกต่อไปแล้วเราจะไม่ไปก็ไม่ได้สินะไป ต้องจัดการคนที่แข็งแกร่งที่สุดก่อนครับ โอเค เดี๋ยวผมเล่นคนนั้นก่อนครับ ไม่รู้จะไหวเปล่านะออกแหลกๆนิดนึงนะครับดีเลยอะ อื้ออื้อ โอ้ลงทุนโคตรจัดการคนที่ นั้นก่อนคนนั้นก่อน สุดยอด แล้วค่อยลงทุนโหลดลงมาทำไมวะเนี่ย ขึ้นขึ้น อุ้ยเกือบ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 แหลกตกลงไป โอ้ my god โอ้ my god อันนี้เพลสองไง <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง เฮ้ยเหมือนผมไม่ได้คิวสักคิวเลยแฮะ เออแต่เป็นตัวนำวินอะนะคือเหมือนผมไปเป็นคนเปิดครับแต่ให้เขาเป็นคนปิดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ยินเสียงกิน คงไม่ใช่เจ้าใช่หรอกไม่ อ๋อเจ้าเองเหรอ เฮ้ย วัวมันมาบุกพวกเราต้องระเบิดนิวเคลียร์ยัดไปเลยยี่สิบกว่าลูก ไอ้นั้นก็เวอร์ไป ยิงอะไรอะครับพี่ พี่พยายามขึ้นมาพี่พี่อ๋อพี่พี่เขาพยายามแต่พี่ไม่โอ้โหไม่เกิด ฝั่งนู้นมันจะโหดโหดจัดประหยัดจริงไปถึงไหนครับ อือ งานงอกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยูพุกยูโอ้โหไม่กอดไม่มีที่กระปังตะค่ะเฮ้ยเฮ้ย diamond gear diamond gear diamond gear เกียร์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 โอ้ my god diamond sword ขอบคุณยังกับขอบคุณที่ใช้บริการ โอ้โหเจ็บซ้ำเจ็บซ้อน เอามาเหอะหัวใจเนี่ย ต้องการคืนอีกหนึ่งหัวใจครับ โชคจะดีหรือไม่ เออ นั่นแหละ อ่า พวกเจ็บไม่เคยจำครับ อืม ไม่จำไง เฮ้ย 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 อ้า เฮ้ยจ้า บัวเฮือเจ็บซ้ำเจ็บซ้อน ไม่ เก่งมาจากไหน ก็แพ้ creeper อย่างเธอ เมื่อไรที่เพอ ก็เดินบุ่มอยู่ในตอนนั้น ยังมาอีกเหรอ creeper ที่เคยเจอกันมานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะหนีเยอะ เอาละครับ ยินดีต้อนรับสู่อีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะจำไว้นะว่าสีทองไม่ได้นำโชคลาภมาสู่ทุกคนนะครับ <laughs> ตายตาย โอ้ย โอ้โห นี่มัน เทพทูเกมมิ่ง เปิดมานี่ชุดเต็มแบบ fully item มากครับ แล้วผมล่ะครับ ยาจกดีๆคนหนึ่งนั่นเองครับ นี่ถ้ามี creeper ระยะเผาขนนี้บอกเลยว่า deadly เนี่ย deadly <laughs> ใช้ศัพท์อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตก เฮ้ย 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 โหดีนะครับ คือในเมื่อสิบวินี้ยังไม่เริ่มนะครับ damage ก็ยังไม่ทำครับ แต่แต่แต่ตอนนี้คือมันทำแล้วไง โอ้ เจ็บปวดรวดร้าวกะเพราแก้วมะพร้าวแก้วอีก โอ้โห you คือ you มีชุดไง you ก็เล่นได้ แต่ I ไม่มีไง เออ I หัวใจเพิ่ม แต่ไม่ใช่คนหลายใจนะ ไม่ใช่แหละ โอ้โห เพิ่มมาแล้วเพิ่มอีก โอ้โห แตกต่างจากรอบที่แล้วลึกลับ รอบที่แล้วนี่ลดแล้วลดอีกนะครับ เพิ่มนี่อย่าหวัง อู้แต่เราได้ธนูได้ลูกธนูมาแล้วก็มี นั่นด้วยก็เอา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 แย่งกันขึ้น เอาเอาที่บายใจเลยนะ บายใจเลยครับผมขึ้นทางนี้ก็ได้ <laughs> ชื่อ โอเคครับมาเราขับธนูกันดีกว่า ผมวางลูกธนูไว้ตรงนี้เพื่อเห็นด้วยว่าเรา ควรจะเดินไปนะจุดๆไหนนะครับ เดี๋ยวผม ต้องเก็บทรัพยากรให้เยอะที่สุดนะเพราะตอนนี้รู้สึกว่าจนเกมมิ่งมาก เฮ้ยเดี๋ยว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  diamond gear diamond gear อู้ที่ขุดนะ ที่ขุดเพชรเร็วกว่าครับ ตามหลักสูตรนะ ขอโลบอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหโลบแล้วโลบอีกก็ยังหล่อแล้วหล่ออีกไม่ใช่ <laughs> โลบงี้มีอีกเยอะครับโอเคมา ดาบดี Legendary Thailand ไม่ใช่ creeper ใช่ไหมรู้สึกมีระแวง ระแวง creeper มีพิเศษครับท่านผู้ชม creeper มาอีกนี้ผมวิ่งหนีสุดชีวิตเลยนะเชื่อ แบบ I ไม่อยากยุ่งกับ you แล้วเนี่ย you มาทำ I แบบเจ็บแสบมาก I hate you <laughs> ไม่ใช่แหละ เฮ้ย เป็นมุกนะครับที่มันอยู่ในเปลือกหอยนะครับ อร่อยไหมครับ โคตรๆเลยครับ ไม่ใช่แล้ว ไปไปไปขึ้นกันดีกว่า เหมือนตอนนี้จนเกมมิ่งมากเลยว่ะ ไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งจน ไม่มีอะไรดีขึ้น ชีวิตเปลี่ยน ตรงนั้นมีเกาะ เหมือนจะยังไม่มีใครเป็นจับจองเป็นเจ้าของ ค่อยก็ขอเดินทางสู่เส้นทางสว่าง ค่อยจะตรงไปทางสว่างเนี่ยแหละ เออ นี่นี่ไม้ ไม้จ๋าเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูด้านหลังก่อน ไม่มี what do you mean <laughs> ไม่ใช่ละ ไม่มีอะไรนะ อุ้ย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  iron legging อือหือ เดี๋ยวอยู่ไปนู่นเลย โอ้โห มันตัดทาง ทำไมเจ้าช่างทำร้ายคนที่อยู่ทีมเดียวกันขนาดนี้ เศร้านะเนี่ย creeper ไม่คิดว่าเจ้าจะเป็นคนอย่างนี้ ไม่ใช่ละ เลิกเล่นครับ วางต่อ วางต่อ โอเค อย่างน้อยได้เสื้อมาแฮะ ต่อไปครับ ลบ โอ้ Starve in chest อ๋อ ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะรีบกลับไปเอาครับ ขอบคุณมากครับ ที่มีน้ำใจครับ อ่า โดดตายเลยไหมครับ <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอ้ โอ้ thanks อ้าว โอ้ เขียนผิดเป็น โอ้ โอ้ thanks โอเค เยี่ยมเยี่ยม มีอะไรอีกไหม โอเค อะไร ยูต้องการอะไรจากมี <laughs> เหมือนยูไม่ต้องการอะไรนะ งั้นค่อยเดินทางต่อแล้วครับ <laughs> มีการมาต่อยหน้า เอ้ย ยูเอายัง ใช่ไหม โอ้ย โอ้โห เจริญ <laughs> เจริญพรเถอะโยม ไม่เกิด โลภอีก เออ นั่นแหละ โลภแล้วโลภอีก โลภไม่มีที่สิ้นสุด นั่นแหละครับ ยี่สิบเอ็ดวิ สกิดหลังทีเดียวนี่ finally เลย <laughs> โอ้ my god โอ้โห เกงเดียวเดียวครับ ต่อแล้วมีกางเกงแบบระดับเทพสุดโหด ไม่ขิงขิงเป็นระดับเจ้าโลกยังไงก็อันตรายครับ โอ้โห เมื่อกี้ได้สี่หัวใจครับ โลภต่อไป <laughs> อือจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องเพิ่มหัวใจของตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือวิธีของ เอ่อ วิธีของนักสู้นะ <laughs> หัวใจเยอะยิ่งได้เปรียบครับ อือหือ แต่ถึงผมจะเป็นคนที่ คนที่แบบ <tsk> หลายใจอะ แต่ไม่เคยนอกใจนะครับ <laughs> ไม่ใช่แหละ โอ้ my god แหวกกันตามๆกันครับท่านผู้ชม มา เริ่มกันดีกว่า เข้าเรื่องเข้าเรื่อง ยูไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ยูบอกไอมา ยูถูกจับแล้ว ยูไม่มีสิทธิ์จะพูดในชั้นศาลเอ้ยมีสิทธิ์ ยูไม่มีสิทธิ์จะพูดตรงนี้เก็บคำไปพูดในชั้นศาลโอ้ยคอยมัวแล้วช่างหัวมันเถอะ โอ้ยยิงไม่โดนเลย นี่ฝีมือไออยู่ไหนหมดเนี่ย ยูไม่ต้องมาหลอย นี่ศัตรูไอ อืมโหมีการหลบแบบดิจิตอล My gosh ฝีมือค่อยตกเลยอ่ะ Oh my gosh อู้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 ท่านเทพหินแดงมาแล้ว My gosh ตรงนี้มีสีแดงไหมครับโอ้แต่มี diamond gear ต้องลองซะหน่อยนะครับไม่จัดไม่ได้แล้วอย่างนี้ อะไรอ่ะ ขวานละ โอ้โหแกมาขุดซะแบบนะ ไม่เป็นไรไอไม่ตกใจยูละไอชินกับยูละยูแวบแวบวับวับมาเนี่ย ค่อยจะโดนยิงไหมเนี่ยเออไม่มีใครเตือนละให้ด้วยครับขอบคุณครับ อือหือน้ำตาไหลเลย ชุบชุบชุบ เย่ สิวใจ อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยยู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 ใจเย็นยูใจเย็นเย็น calm down calm down เออนั่นแหละเอาไปส่งเขาอีกโอ้ my god ค่อยจะใจดีเลยขนาดนี้เนี่ยพอพาจะชัดไม่ใช่แล้วจ้า ค่อยมาตรงนี้มีจุดประสงค์บางอย่างครับ ที่ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ วันนี้ถ้าหัวใจค่อยไม่สองหลอดค่อยไม่กลับไม่ใช่แล้วเออ โอ้ย ไม่ใช่มันตันแค่สี่หลอดแล้วครับ <laughs> จะยังไงก็แล้วแต่แต่ก่อนนี้เยอะดีเอาหน่อย เออนั่นแหละ เมื่อกี้เห็นใต้เท้าอยู่ครับกดชิปก่อนนะกดชิปก่อนครับเดี๋ยวเขาเห็น เดี๋ยวเราจะขุดแล้วเดี๋ยวเราตกไงเดี๋ยวเขามาทำเราตก นี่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  โอ้โหไม่เพิ่มเลยฮะ มากสุดแค่นี้หรือไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไปนะ เออเพิ่มอยู่ ถ้าเพิ่มลดถ้าลดอีกครั้งนึงแสดงว่ามากสุดแค่นี้ครับโอเคครับมากสุดแค่นี้ครับ โอเคมา จริงจังแกเม่งมาในเมื่อค่อยรวบรวมทรัพยากรหัวใจนะครับแต่ไม่หลายใจอย่างแน่นอนนะครับเรียบร้อยแล้วก็ เตรียมวัตวัตวัสวัสดุอุปกรณ์เออลิ้นพันไปหมดแล้ว เขาอิ่มเอมมากเลยนะเนี่ยเสียงเนี่ยแบบกิน ลงมา อยู่ลงมา อยู่ไม่ลงไอขึ้น อยู่ไม่ลงไอขึ้น อยู่ไปไหน อยู่ไปไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหหนีเสือป่าจระเข้ หนี ตืดตืดตืดเจออะไรดี <laughs> หนีแล้วหนีอีกหนีหนีซ้ำหนีซ้อนหนีซ่อนเงื่อนหนีจนตัวเองงงคนอื่นก็งง ผมยังงงเลยผมพูดอะไรวะเนี่ย ยูมาทำอะไร มาทำอะไร เอาไอ้นั้นยืนนิ่งเอาแกยืนเมาอะไรเนี่ย อ่ะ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 อู้เวนเวนเวน โอ้ my god get out get out get out my body โอ้โหยูอย่าเพิ่งขุดเพชร เขามาแล้วยูเขามาแล้ว เฮ้ยโอ้โหมันเดิน โอ้โหโคตรโหด นี่ทีมเราหรือกาเดียนเตอร์ โอ้แต่เขาชุดเพชรนะเนี่ยพวกเอ้ยเดี๋ยวผมตีเขาไม่โดนเลย เออจบ ไม่จบเหรอเนี่ย โอ้ my god เหลือใครอีกวะเนี่ย เดี๋ยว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  ผมจะโดนแตบหลังไหมเนี่ย อีกคนนึงอยู่ไหน Where are you Where are you Oh my god โอเค Diamond Chestplate มีอะไรไหม ไอหัวไข่วะเนี่ย <laughs> โอเคครับมา ต่อไป ต่อไปอยู่ไหน อยู่ไหนอาหารไม่มีด้วยอ่ากินกินกิน มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังมองพร้อมๆกัน ไม่ใช่ละ มา เออ hello ผมมาอย่างสันติ หยิบดาบมาไฟกันเลย <laughs> โคตรหาเรื่อง เออ where are you เฮ้ยอยู่อยู่ไหนวะเนี่ย คือมันมีนาฬิกาไหมครับ คือไอ้ตรงเนี้ยโอ้โหเดี๋ยวผมต้องรอไอ้มาเอ่อ Mystery Chest เนี่ยครับอัปเดตก่อนครับเพราะว่าอย่างนี้ผมหาไม่เจอ <laughs> ผมอยากจะถามว่า where are you จริงๆแต่ก็เกรงใจว่า you จะถาม I ทำไม <laughs> เฮ้ย เศร้า อีกรอบหนึ่ง เออ อีกรอบหนึ่ง เออนะขึ้นขึ้นรถรถเนี่ยแหละ <laughs> อืมโอเคงั้น เราขึ้นไปเตรียมเปิดกล่องกันดีกว่าครับสิบเอ็ดวิแล้วด้วยอืมฮึ อ่ะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ เยอะเยอะเยอะอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ my god เทปทูคราเมง โอ้ my god sharpness โอ้โห โอ้ my god น้ำตาไหลเทปทูคลามิง อ๋อรองเท้าหลายอัน อ่ะ เอาชื่อเขาปะ นั่นคนเดทเออเจริญ โอ้เชดเพจก็มาไม่ใช่ดีเล็กกิ้งนะฮะครับ โอเค อ่ามาครบ อ่าเราลองโยนเล่นกันสักครั้งหนึ่ง เออเจริญครับ โอเคเล็กกิ้งหายเลยไม่น่าเล่น <laughs> ไม่เป็นไร เชดเพจอยู่ปะอยู่ใช่ไหม โอเคเล็กกิ้งไม่อยู่ใช่ไหม โอเค บึ้มเล่นทำไมครับให้ของหายครับ <laughs> โอเค กล่องไม่มีแล้วนี่ถือว่าครบแล้วเหรอ ไม่บอกคิดว่าซาเล้งมาแจกของ <laughs> ให้น้อยจัง คือตอนนี้ where are you you อยู่ไหน ไอจะตามหา you ยังไงโอ้โห instant damage โคตรโหด โหดกว่านี้มีอีกไหมมีเยอะจ้ะ คือตอนนี้ผมไม่มีเข็มทิศไงผมอยากได้เข็มทิศมากเลยแต่ตอนนี้ผมไม่รู้จะหาเข็มทิศจากไหนก็ลองใช้มือชี้ทิศเอาแล้วกัน ผมอาจจะมองผ่าน player ไปนะก็ ถ้าใครถ้าผมพลาดจุดไหนไปก็บอกมาแล้วกันเนาะ อืมผมคงไม่เห็นจริงๆนั่นแหละ ไม่ใช่ชอบคนช่างสังเกตซะด้วยสิสงสัยผมจะเป็นพวกช่องช่อง <laughs> พวกช่างสงสัยมากกว่านะผมเป็นแนวนี้ เฮ้ยนั่นไงเราเจอสิ่งมีชีวิตเคลื่อนที่ ที่สิบสองนาฬิกา โอ้ my god เดี๋ยวนะไอ้นั่นอะไรวะเนี่ย แกะสิ่งมีชีวิตอะไรวะเนี่ย เฮ้ยค่อยเหนื่อย อ้า I find you I get you I come I get you โอ้ยมั่ว เอาใหม่ใหม่ I find you I get you I coming I get you ช่างมันเถอะครับ โอ้ my god ดีนะค่อยไม่ตกเนี่ย อะไรฮะ ไอแล้ว double bow <laughs> มีโบทั้งสองอันครับ มาไว้ใช้คู่กันดีกว่า เผื่อแบบจะเพิ่มอัตราความแม่นเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย โอ้ my god ยิงไม่โดนเลย อืม เฮ้ยโอ้ ที เอ็น ที ค่อยลืม ค่อยน่าจะเก็บ ที เอ็น ที มาเล่นตรงนี้โอ้ย ค่อยไปหา ที เอ็น ที แป๊บนะ อยู่อยู่รอค่อยแป๊บนึง นะ เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน แล้ว falling ที่งดงามอยู่ตกไปเลยเหรอ ค่อยร้องเพลงยังไม่จบดีละ ยูเป็นคนที่ทำให้ค่อยไม่โดนไปปรับทัศนคติ <laughs> ค่อยพอดีกว่า <laughs> ค่อยไม่ร้องวันนี้แหละครับเดี๋ยวอันตรายต่อแนวนะครับ โอ้ชนะจ้ะ เย้ เสียดายครับตอนนั้นผม spam click อยู่ครับ คือหนึ่งไอเซิร์ฟเวอร์เนี้ยมันใช้ได้นะครับ แต่ว่า spam click เนี่ยมันเป็นระบบของ หนึ่งจุดเก้า ซึ่งเวลา spam click เนี่ยแล้วถ้ามันไม่โดนตัวใครเนี่ย มันจะแบบ คือมันเอามือไปทำอะไรด้านล่างเนี่ย มันชอบเอามือไปทำอะไรด้านล่างก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> นะ โอเคครับสภานี้นะใครชอบอย่าลืมกด like subscribe ด้วยนะถ้าดีอย่าลืมแชร์สวัสดีสวัสดีครับ บายครับ